เรื่องของแผนการศึกษาแห่งชาติ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ถูกนำไปกำหนดเอาไว้ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ทุกทิศทั่วไทยครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ก็ถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดในไลฟ์นี้ พี่วุฒิและเพื่อนฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่ง มีไลฟ์สดใหม่ๆ ก็จะมีสัญญาณไปเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมรับฟังของท่านนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆ สาระดีๆ ในการเตรียมตัวสอบ ในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ในรายนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแผนการจัดการศึกษาแห่งชาติ ในเรื่องของแนวคิดการจัดการศึกษาตามแผนการศึกษาแห่งชาติเนี่ยยึดหลักสำคัญในการจัดการศึกษาก็คือหลักการจัดการศึกษาเพื่อปวงชน หลักการจัดการศึกษาเพื่อความเท่าเทียมและทั่วถึง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็หลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนของสังคม เอาประเด็นนี้ก่อน ในการเตรียมตัวสอบนี่นะครับ เป็นไปได้ครับ ที่ข้อสอบจะตั้งเป็นคำถามให้ในห้องสอบครับว่า แนวคิดในเรื่องของหลักการจัดการศึกษาตามแผนการศึกษาแห่งชาติเนี่ยยึดหลักการในข้อใด ยึดหลักการในข้อใด ก็ถามว่ายึดหลักการในข้อใดนะครับ ประการแรกเนี่ยท่านจะต้องทำความเข้าใจเลยครับว่า 1 เพื่อปวงชนครับ 2 เพื่อความเท่าเทียมครับ 3 หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ 4 หลักของการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม คือหลักของการมีส่วนร่วม ท่านที่กำลังรับชมสดอยู่ในขณะนี้ ถ้าหากว่าท่านอยากจะใช้นาทีนี้ให้มีประสิทธิภาพในการเตรียมตัวสอบเนี่ยท่านหากระดาษ หาปากกา หาสมุด มาเขียนตามครับ แล้วท่านจะได้เกิดความเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ในห้องสอบได้จริงครับเพราะปิวเชื่อว่า ท่านฟังเนี่ยท่านจะรู้ครับ แต่หากว่าท่านลงมือเขียนเนี่ยท่านจะเข้าใจ แล้วก็เมื่อท่านไปทำข้อสอบเนี่ยท่านจะจำได้ครับ เรายึดหลักการอยู่ 3 อย่างในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ฟังรู้ ลงมือเขียนจำได้ครับ แล้วก็ไปฝึกทำข้อสอบท่านก็จะเกิดความเข้าใจ ประการต่อมาครับ ในเรื่องของ คำถามในห้องสอบ แล้วคำถามถามว่าการจัดการศึกษา เป็นการจัดการศึกษาเพื่ออะไร นะรู้แล้วแหละว่า มีอยู่4หลัก ปวงชน เท่าเทียมเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็การมีส่วนร่วม และถ้าหากว่า เขาถามว่า แนวคิดในการจัดการศึกษา ตามแผนการจัดการศึกษาแห่งชาติ ยึดหลักการตามข้อใด ก็คือ4ตัวเลือกนี้ ท่านไป ทวนซ้ำย้ำให้เกิดความเข้าใจเอาให้เกิด พลังในการอ่านหนังสือในการเตรียมตัวสอบให้ได้ว่าท่านเข้าใจในเรื่องนี้นะ ประการต่อมาครับ นอกจาก4ประการนี้เนี่ย ยังยึดตามหลัก เป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs Sustainable Development Goal ซึ่งเป็นเป้าหมายขององค์การสหประชาชาติ ที่เป็นประเทศสมาชิกขององค์การสหประชาชาติก็จะมีเป้าหมายร่วมกัน 17 เป้าหมาย ที่จะทำให้การพัฒนาประเทศเนี่ย ของประเทศเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติไปบรรลุใน 17 เป้าหมายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คุณภาพของคนทุกช่วงวัย การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประชากรของประเทศความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการกระจายรายได้ แล้วก็วิกฤตด้านสิ่งแวดล้อม โดยนำเอายุทธศาสตร์ชาติ มาเป็นกรอบ แนวคิดในการจัดทำแผนในการจัดการแผนการศึกษาแห่งชาติ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ข้อสอบถามต่ออีกครับว่า แผนการศึกษาแห่งชาติเนี่ย ใช้กรอบความคิดใดในการจัดทำแผนการศึกษาแห่งชาติ ถ้าถามว่าใช้กรอบความคิดใดในการทำแผนการศึกษาแห่งชาตินะครับก็คือ เอากรอบแนวคิดมาจากยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่เป็นกรอบในการจัดทำแผนการศึกษาแห่งชาติ ในประการต่อมาครับ วิสัยทัศน์ล่ะ วิสัยทัศน์ ของการจัดการศึกษาแห่งชาติเนี่ยมีวิสัยทัศน์อย่างไร ในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของวิสัยทัศน์ มาดูครับ วิสัยทัศน์เนี่ยคือเป้าหมายนะ เหมือนกับวิสัยทัศน์คือเป็นเป้าหมาย ของการจัดการศึกษา วิสัยทัศน์ของแผนการศึกษาคือเป้าหมาย ของแผนการจัดการศึกษาว่า มีเป้าหมาย อย่างไร เป้าหมายของแผนการจัดการศึกษานะครับ วิสัยทัศน์เนี่ยนะครับที่เป็นเป้าหมายเนี่ยหรือว่าวิชั่นเนี่ย ก็บอกว่าคนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและก็เรียนรู้ ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การเปลี่ยนแปลง ของโลก ใน ศตวรรษที่ 21 นี่ เขาบอกเอาไว้แบบนี้ งั้นในเรื่องนี้นะครับ ถ้าหากว่าไปเจอคำถามในห้องสอบครับ แล้วคำถาม ถามว่า วิสัยทัศน์ ในแผนการจัดการศึกษาแห่งชาติข้อใดถูกต้อง เป็นไปได้ครับที่ข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามว่า วิสัยทัศน์ในแผนการจัดการศึกษาแห่งชาติเนี่ย หรือว่าแผนการศึกษาแห่งชาติเนี่ยข้อไหนถูกต้อง นะครับ คนไทยได้รับการศึกษาแล้วก็เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข เราเป็นคนไทยแล้วต้องมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และก็การเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 นี่คือ ที่เราเรียกว่า วิสัยทัศน์ หรือ vision โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษานะครับอยู่ 4 ประการ ค่อยๆทำความเข้าใจครับ ประการที่ 1 ครับ เพื่อพัฒนาระบบแล้วก็กระบวนการในการจัดการศึกษา ให้มี คุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพ 2. เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นพลเมืองดี มีคุณลักษณะ ทักษะและก็สมรรถนะที่สอดคล้อง กับ บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้ครับ ต้องสอดคล้องกับ พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาแห่งชาติ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ประการที่ 3 ครับที่เป็นวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษาก็คือ เพื่อพัฒนาสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม รู้รักสามัคคี แล้วก็ร่วมมือ ผนึกกำลังมุ่งสู่การพัฒนาประเทศ ตามหลักการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เพื่อ นำประเทศก้าวข้ามกับดักในเรื่องของ รายได้ปานกลาง แล้วก็ความเหลื่อมล้ำ ภายในประเทศให้ลดลง นี่คือเป็นเป้าหมาย ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการ จัดการศึกษา 4 ประการ เพื่อที่จะให้ไปบรรลุตามเป้าหมาย ตรงนี้ครับ เป้าหมายในด้านผู้เรียนนะครับ โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนเนี่ย ให้เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะและทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3RS 8 CS อันนี้คือส่วนที่มักถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ แล้วท่านที่อ่านหนังสือมาเยอะแต่จำได้ไม่ชัวร์ไม่แม่น ท่านจะไปสับสน กับ การจัดการมูลฝอย เพราะในหลักการจัดการมูลฝอยเนี่ยก็ใช้ตัวย่อ 3RS นี่เหมือนกัน 3RS ในการจัดการมูลฝอยมาจาก reuse reduce recycle ท่านไม่ได้อ่านแผนการศึกษาไปไม่ทำความเข้าใจแผนการศึกษาไป เพื่อการกระตุ้นให้รู้ระหว่างแผนการจัดการศึกษากับ การกระตุ้นให้รู้ในเรื่องของ 3RS เนี่ย reuse reduce recycle การจัดการขยะมูลฝอยเนี่ย การจัดการขยะมูลฝอยถูกนำเสนอในสังคมมากกว่า การเป็นผู้ที่มีทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ก็ทำให้ท่านเกิดความ มันคุ้นๆนะมันคือเรื่องของขยะไหมไม่ใช่นะครับ 3RS ในที่นี้นะครับ R ที่1เนี่ยก็คือการอ่านออก reading จะทำให้คนไทยต้องอ่านออกวันนี้ต้องถามว่าท่านอ่านหนังสือวันหนึ่งเนี่ยกี่หน้า ไม่ได้อ่านที่หน้าจอนะครับให้อ่านหนังสือนะครับกี่หน้า หรือแม้กระทั่งในหน้าจอเนี่ยมันมีอีบุ๊ก ในวันนี้เนี่ยท่านอ่านมากน้อยแค่ไหน ประการที่2ครับ R ที่2เนี่ยก็คือ writing คือการเขียนท่านเขียนไหม นะครับแล้วก็การคิดเลขเป็นเรียกว่า 3RS เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะเอาคำว่า 3RS เนี่ยไปตั้งเป็นคำถามว่าข้อใดถูกต้อง 3RS คืออะไรในแผนการศึกษาแห่งชาติ ก็คือการอ่านการเขียนการคิด ส่วน 8CS คืออะไร 8CS นะครับก็คือทักษะ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดต้องมีทักษะ ถูกต้องครับ การคิดต้องคิดเป็นครับ ในเชิงจิตวิทยาเขาบอกว่าคนที่มีทักษะในการคิดในเชิงบวกเนี่ย จะเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มากกว่าคนที่มีความคิดที่เป็นการผู้ที่คิดลบ นั้นท่านอยากจะสอบได้ วันนี้นะครับ ฟังคลิปนี้ของพี่วุฒิและเพื่อนแล้วเนี่ยถ้าหากจะสอบได้ท่านจะต้องเป็นคนที่ฝึกให้เป็นคนที่คิดบวกครับ ไม่ได้โลกสวยนะ แต่เป็นคนที่คิดบวก คือคิดในสิ่งที่ดีสิ่งที่งามคิดสิ่งที่ถูกต้อง อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันดีเสมอครับ คิดบวกแบบนี้ ต้องมีทักษะในการคิดอย่างมีวิจารณญาณมีทักษะในการแก้ไขปัญหา มีทักษะในการสร้างสรรค์และก็นวัตกรรม นวัตกรรมคือสิ่งใหม่ อาจจะเป็นการต่อยอดจากของเดิมที่มีอยู่แล้วแต่ว่ามันทำให้เกิดสิ่งใหม่ มีทักษะในการเข้าใจในความแตกต่างเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของกระบวนทัศน์ ในเรื่องของการมอง ในเรื่องเดียวกัน กระบวนทัศน์หรือการมองของแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันสุขทุกข์แต่ละคนต่างกัน บางคนมีเงิน20 บาทไปทำงานอย่างพี่วุฒิเนี่ยนะครับมีเงิน20 บาทไปทำงานเนี่ยมีความสุขแล้ว มามากครับ ก็กินได้แล้วอยู่ได้แล้ว นี่แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมีเงินไปทำงานวันละ200เนี่ยยังทุกข์อยู่ก็มี แบบนี้นะครับอยู่ที่การมองครับ ทักษะในความร่วมมือทักษะในการทำงานเป็นทีมไอ้เรื่องของการทำงานเป็นทีมเนี่ยมีความสำคัญครับ เป็นสมรรถนะหลักที่คนที่ทำงานในองค์กรร่วมกันเนี่ยจะต้องมีความคิดแบบนี้ร่วมกันคือต้องคนต้องเป็นทีมนะไม่ใช่ พวกใครพวกมัน เรื่องของภาวะผู้นำ ในเรื่องของภาวะผู้นำมันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่าการเป็นผู้นำการเป็นผู้นำการเป็นหัวหน้าคนเนี่ยมาจากการแต่งตั้งใครก็เป็นได้ ผ่านกระบวนการในการสอบผ่านกระบวนการในการ พิจารณาของคณะกรรมการเข้ามา ก็มีคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นผู้นำแต่คนที่มีภาวะผู้นำเนี่ยมันมีความหมายที่อยู่เหนือกว่าของความเป็นผู้นำ มีทักษะในการสื่อสาร สารสนเทศ การรู้เท่าทันสื่อ ทักษะเรื่องของคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยี และก็สารสนเทศการสื่อสาร ทักษะอาชีพ และก็ทักษะในการเรียนรู้ ความมีเมตตากรุณา มีวินัย มีคุณธรรม แล้วก็มีจริยธรรม โดยเฉพาะเรื่องของความมีวินัยยุทธให้ความสำคัญมากครับ ในเรื่องของเป้าหมายการจัดการศึกษานะครับ ก็จะมีอยู่ 5 ประการครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของเป้าหมายในการจัดการศึกษาในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่ง ท่านจะไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ